ตอนนี้เราก็อยู่ในพระอุโบสถของวัดสุทธาวาสวิปัสสนาอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งวันนี้จะทำพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นอภิมหาโภคทรัพย์นะครับซึ่งจะเริ่มในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีขณะนี้ด้านหลังนะครับก็เป็นการเตรียมงานต่างๆนะครับรวมทั้งวัตถุมงคลที่ได้มาจัดตั้งอยู่ในบริเวณพระอุโบสถของวัดแล้วนะครับโดยพิธีในวันนี้นะครับก็จะมีหลวงพ่อรักอรัญโยนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเป็นประธานสงฆ์ในการพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับส่วนเหรียญต่างๆนะครับที่นำมาพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทวดนะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ทวดและด้านหลังนั้นก็จะเป็นเรื่องของยันห้ายอดนะครับโดยเหรียญที่ทำการพุทธาภิเษกวันนี้นะครับก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่และก็เหรียญทรงรูปเสมานะครับซึ่งด้านหลังของเหรียญนั้นก็จะเป็นยันห้ายอดนะครับซึ่งทางด้านของเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นอภิมหาโภคทรัพย์เนี่ยทุกขั้นตอนในการสร้างนะครับทำอย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นการผสมผสานระหว่างพุทธคุณด้านนิรันตรายรวมถึงด้านคาดแคล้วปลอดภัยนะครับโดยรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นการสมทบทุนในการซ่อมแซมโรงเรียนบ้านหนองเพชรที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์กันนะครับเนื่องจากรายได้ทั้งหมดในการทำการพุทธาภิเษกและก็ในการเช่าบูชานะครับโดยเหรียญทั้งหมดนะครับก็จะมีทั้งหมดเก้าเนื้อด้วยกันนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะโลหะนะครับแล้วก็เนื้อชุบเงินลงยาน้ำเงินเนื้อชุบทองลงยาแดงเนื้อชุบทองขัดเงาพ่นทรายและเนื้อชุบเงินขัดเงาพ่นทรายเนี่ยจะมีการจัดสร้างนะครับชนิดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับเนื้อทองชนวนนะครับก็จะมีการจัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญและเนื้อทองแดงก็จะมีการจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ
ช่างภาพไม่ต้องเกรงใจ
พุทโธ ปัญญตัญญาโล ภะคะวาวิริยะอุปปารมิสัมปันโน คันตยันโตโตโตภะคะวาวิริยะโนเนสังสยังโตโตโตภะคะวาวิริยะอุปปารมิสัมปันโน คันตยันโตโตโตภะคะวาวิริยะปรมัตถปารโนเนสังสยังโตโตโตภะคะวาวิริยะอุปปารมิสัมปันโน คันตยันโตโตโตภะคะวาวิริยะปรมัตถปารโนเนสังสยังโตโตโตภะคะวาวิริยะอุปปารมิสัมปันโน คันตยันโตโตโตภะคะวาวิริยะปร สัพพโลกวินิ นิโมโตสัพพสันทาภวาจิโตสัพพเวรมติกันโตยถาติโป โหโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอพระบารมีของพระพุทธเจ้ากับยันที่เป็นมหารัตนบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าจงมาดลบันดาลคุ้มครองป้องกันตัวผู้ร้ายสัตว์บกและสัตว์น้ำคุณผีและคุณคนคุณกระทำย่ำยีต่างๆทั้งคุ้มอาวุธสั้นยาวขอให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีเป็นมหาอุดเมตตามหานิยมกันโรคภัยไข้เจ็บโดยอาศัยอำนาจพระบารมีของพระพุทธเจ้าขออาราธนาโดยเร็วโสทายะนะโมพุทธายะมะอะอุจงมาบังเกิดเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าและคนทั้งหลายรามิทังโนนันโทติติยถาโนติติจงมาบังเกิดในจักขุทวารในมโนทวารกายทวารแก่ข้าพเจ้าและคนทั้งหลายด้วยเถิดอุกาสะสัมปติฉามิอุกาสะสัมปติฉามิอุกาสะสัมปติฉามิ นามนังสมาโสยุตตโถยุตถะแห่งนามะทั้งหลาย ด้วยเดชเดชะพระอาจาริยเจ้าพึงหมายให้ชื่อวัตถุมงคลหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลเจิดรุ่นอภิมหาโภคทรัพย์ ขอให้เป็นเมตตาแคล้วคลาดมหาโชคมหาลาภมหานิยมคงกระพันชาตรีมหาอุดอนุปจิตวานังวุตโยคโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มีได้สำเร็จพระอาจาริยเจ้าพึงหมายให้สำเร็ แล้วด้วยโจทย์นี้นามะอภระยันตังสันตังวิสุงคะเร โอมพเนตรวิเศษราชาจักขุยันตาจิวหายันติพุทธโพธะคะเรชาตัง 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 โอมสหัสเนโตเทวินโตทิพจักขุงวิโสทายิ สำเร็จ
ตอนนี้หลวงพ่อนะครับก็กำลังจะแจกวัตถุมงคลนะครับซึ่งผู้ที่เข้ามาร่วมในงานพุทธาภิเษกหลวงปู่ทวดรุ่นมหาโภคทรัพย์นะครับขณะนี้ก็จะรับ
มีที่นี่นะฮะ ใส่หมวกยันห้ายอด นะ ยอดทุกอย่าง นะครับ
สิ่งวัตถุมงคลนะครับจากหลวงพ่อครับซึ่งได้รับกันทุกคนนะครับซึ่งหลวงพ่อก็นำหมวกแล้วก็วัตถุมงคลมาแจกกับผู้ที่เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกกันที่ครับ
ดูคนแล้วนั่งแล้วมันช้า
ไวเลยตามมาเลย ออกซ้ายเลยครับ ออกซ้ายเลย
ใส่โชว์หน่อยดิใส่โชว์หน่อยดิ
อ่าหลวงพ่อบอกใส่โชว์หน่อยนะฮะเดี๋ยวอาจจะมีการบันทึกคอยนะฮะมารอคอยตั้งแต่เช้านะฮะกำลังจัดเตรียมอยู่นะฮะใครสนใจก็เตรียมนะฮะทั้งอ่าจริงนะฮะนอกจากที่จะได้รับนะฮะเท่าไหร่ก็
ซึ่งหลังจากที่นำพระทั้งหมดไปทำการก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับหลังจากทำพิธีพุทธาภิเษกเสร็จ
สองร้อยเก้าสิบฮะ ปกติสองร้อยเก้าเก้าเราไม่ไม่ปล่อยก็สองร้อยเก้าสิบนะให้ลงตัวไป
ทางทีมงานนะครับแล้วโดยเฉพาะผู้จัดสร้างเนี่ยก็ได้ทำลายบล็อกทั้งหมดนะครับซึ่งยืนยันว่ารุ่นนี้จะไม่มีการนำออกมา
นะ กล้วยเนี่ย ถ้ากินกันเดี๋ยวนี้ก็แหมเป็นยาเลยนะ กล้วยเนี่ยถ้ากินดิบๆก็เป็นยา
ผลิตใหม่นะครับโดยทางด้านของหลวงพ่อลักษณ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัด
แต่ถ้ากินกินสุกๆนะรอสุกก็นะจะ เป็นวิตามิน
นะครับได้ทำการ
นะ
ทำนะครับคือทำลายบล็อกออกนะครับบล็อกนี้ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับนี่คือด้านหน้าของรูปเหรียญเสมานะครับ
กินกล้วยก็ทำอะไรกล้วยกล้วยนะกินเงาะนะเป็นยาเงาะเป็นยาเหมือนกัน
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเหรียญเสมาเหมือนกันนะครับซึ่งทางด้านของหลวงพ่อรักเนี่ยได้เอาอุปกรณ์ทำลายนะครับซึ่งอย่างนี้จะใช้ไม่ได้แล้วครับจะไม่มีการปั๊มนะครับแล้วก็ส่วนอีกสองอย่างนะครับก็คือเหรียญรูปไข่ก็ได้มีการทำลายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นการยืนยันแล้วว่าบล็อกทั้งหมดเนี่ยได้ทำการทำลายจะไม่มีการนำมาสร้างอีกแล้วนะครับเรายังมีทีมงานที่รออยู่ด้านนอกนะครับที่ยังไปสังเกตการณ์กับประชาชนที่เดินทางมาบูชาพระในวันนี้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณโตกับน้องฝนด้านนอกครับ
ขอบขอบคุณครับคุณพี่ชื่ออะไรนะฮะ
สำหรับวันนี้เนี่ยพิธีก็ถือว่าสุดยอด
ชาตรีคมสุภาพครับ
อ๋อวันนี้มาจากไหนครับ
นะก็สมบูรณ์เรียบร้อย
ออกมาจากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพเหรอฮะ
ทุกอย่าง
ครับ
โอ้โหเห็นห้อยพระเต็มเลยนี่มีทุกรุ่นเลย
ก็เตรียมตัวสำหรับ นะ
นี่ของพวกหลวงพ่อหลวงพ่อรักฮะ
ข้างล่างเลยฮะบูชา
ครับผมเฉพาะ
ทุกรุ่น
ช่วง
ที่คอนี่ของหลวงพ่อรัก
เลยนะฮะ
เดี๋ยวตั้ง
เกือบจะทุกรุ่นครับ
ทีมงานตั้งโต๊ะ
อ๋อทุกรุ่นเลยฮะ
เกือบจะครับ
นะบูชาข้างล่างนะฮะ
แสดงว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่นี่มาจากไหนนะฮะ
ครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพมหานคร
ครับผม
โอ้โหมีทุกรุ่นเลย
ครับ
น้ำหนักรวมกันคงหลายกิโล
ทรงกลมเนี่ยรูปแบบเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะค่อนข้างสวยงามทำแบบ
ก็ประมาณสิบกิโลที่ใส่อยู่จัมโบ้ก็ยี่สิบห้าโล
ของของพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชาตรีคมสุภาพครับ
ทำแบบ
ชาตรีนะครับมา
หรือ
นะ
จากกรุงเทพ
จิ๋วร้อยดอกครับ
พิถีพิถันนะด้านหน้า
อ๋อจิ๋วจิ๋วร้อยดอก
ครับผม
เป็นหลวงปู่ทวดนั่งเต็ม
อ๋อม
ในีเฟซครับ
องค์นะฮะด้านข้างมีช้าง
มีชื่อเฟซจิ๋วร้อยดอก
บารมี
ครับผม
อยู่สองเชือก
อ๋อ แสดงว่าเนี่ย
นะนั่งบนฐานบัว
ห้อยเนี่ยมีทุกรุ่นเลยของหลวงพ่อรัก
ด้านหลังเป็นยันมหามงคล
ครับผม
นะครับแล้ววันนี้จองอะไรเหรียญอะไรบ้างครับ
นะยันของหลวงพ่อรัก
ก็เหรียญหลายเหรียญนะครับผมเหรียญ
นะเป็น
หลายเหรียญฮะ
ปู่ทวดครับ
อ๋อมีผู้ชมเข้ามาจองเพียบเลยนะวัน
เป็นยันห้ายอดนะก็
ครับผม
นี้นะครับ
ท่านก็รู้อยู่
อ่า
นะขอบคุณคุณจิ๋วร้อยดอกนะครับ
แล้วล่ะ ยันห้ายอดมีความหมาย
ครับผมขอบคุณครับครับผมสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่างไรนะฮะท่าน
ครับ
พี่ทราบข่าวจากไหนคะ
หลวงพ่อก็
จาก
ในกรณีที่ที่มาเอ่อ
มอบวัตถุมงคลกันแต่ว่าอาจจะให้คนอื่นแจก
สื่อหนังสือพิมพ์
อ๋อ
บ้างแต่งานนี้หลวงพ่อ
ไทยรัฐไอ้หนังสือพิมพ์ข่าวสดครับ
หนังสือพิมพ์ข่าวสดนะคะแล้วพี่มาจากที่ไหนคะ
แจกด้วยมือท่านเองเลยนะถือว่าเป็นสิริมงคล
มาจากนนทบุรีครับ
นนทบุรีเลยนะมากี่ท่านคะ
ครับ
สองคนครับ
วัตถุมงคลนะฮะเดี๋ยวรอบูชาได้เลยนะฮะกำลังจัดเตรียมอยู่นะ
มาสองท่านนะแล้วแล้วแล้วเอ่อบูชาเป็นรูปอะไรไว้คะ
เป็นรูปไข่กับเสมาครับ
ฮะใครสนใจก็เตรียม
โอ้อย่างละกี่เหรียญแล้วคะ
นะทั้ง
อย่างละเหรียญครับ
เตรียม
อย่างละเหรียญนะคะก็คือมาด้วยใจศรัทธาจริง
ในการ นะเอาโบชัว
ๆ นะคะวันนี้
ครับก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรัก
ดูก่อนก็ได้นะฮะว่าจะเอาพิมพ์ไหนอะไรยังไงค่อยตัดสินใจนะฮะ
โอ้ขอบคุณพี่มากเลยค่ะค่ะโชคดีค่ะพี่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ตัดสินใจเช่นที่ท่านเอาไปไว้ที่บ้านเนี่ย
พี่ครับโทษทีครับ ขอ
นะ
มาจากไหนฮะเนี่ย
รุ่นหลังมาก็จะรู้ว่ารุ่นนั้นรุ่นอะไร
มาจาก ธรรมศาสตร์ครับผม
ธรรมศาสตร์ไหนครับ
คนที่เก็บอาจจะเก็บแต่พระไว้
ธรรมศาสตร์ รังสิตครับผม
อ๋อมาจากมธรรมศาสตร์รังสิตอันนี้มาพอดีมาจองไม่ทันไหมฮะ
พอนานๆไปสิบปียี่สิบปีพอคนมาถาม
ครับก็ไม่ทันครับ
เอามาจองหน้างานเลยครับ
ก็ไม่รู้
ครับผม
วันนี้จองรุ่นไหนรุ่นรุ่นไหนมั้งครับ
ก็จะมี
อย่างไรใครเสกใครสร้าง
เหรียญเสมากับเหรียญ
รู้
รูปไข่
นะท่านเก็บ
ติดตามตลาดข้อมูลมาจากไหนถึงถึงได้มาถึงนี่นะฮะ
นะ
ดูในหนังสือ
ถือไว้นะรับ
อยู่ในหนังสือนะ
หรือก็มี
อ๋ออันนี้ก็เป็นคนที่ชื่นชอบของหลวงพ่อรักเหมือนกัน
ครับ พอเป็นศิษย์ลูกหลวงพ่อรักมาแล้วครับ
เป็นศิษย์ด้วย
ครับผม
โอ้โหมาทุกครั้งหรือเปล่าเนี่ย
เพราะท่านที่ท่านมีโบชัวอยู่เนี่ยก็จะทำให้ท่าน
ก็มาเกือบทุกครั้งครับเกือบทุกครั้ง
โอเคขอบคุณคุณพี่ครับ
ครับผมครับครับผม
สวัสดีครับ
นะก็เป็นบันทึกประวัติศาสตร์อยู่เหมือนกันนะฮะเพราะ
ครับสวัสดีครับพี่ขอของพี่จองรุ่นไหนบ้างครับเนี่ย
อ๋อมี
ว่านานๆไปเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ย
โจองค์เดียวครับ
บางคนเนี่ยนะเอาไปเล่นกันแล้วจำไม่ได้รุ่นนี้เนี่ยนะผมว่าเชื่อว่าไม่กี่
รุ่น มามาจากไหนครับ
กรุงเทพครับ
ปีเนี่ย
กรุงเทพนะชื่อคุณเลยครับ
ราคาก็คงจะ ขึ้น
คุณปูครับ
นะ ท่านสามารถจะ
คุณปู
ครับ
เก็บไว้เก็งราคาได้เลยเพราะว่า
อ่ามามาจากแถวไหนกรุงเทพ
วัตถุมงคลเนี่ยถือว่าสร้าง
พระรามเจ็ดครับ
พระรามเจ็ดแถว
น้อยแล้วก็ทำลายบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะ
พระรามเจ็ดนี่เอง โอ้วันนี้มาถึงที่เลยนะฮะมาที่อยุธยาเลยมาเพื่อมาจองหลวง
หมายเลขก็มีการยิงโค้ดชัดเจน นะการการปลอมแปลงไว้เรียบร้อย
หลวงหลวงเหรียญของหลวงพ่อนะครับ
ดังนั้นวัตถุมงคลรุ่นนี้ถือว่า
นะฮะ อันนี้รุ่น
นะ ทำเรียบร้อยสมบูรณ์
โอ้โหเหรียญนี่สวยจริงๆเลย
นะ
นะครับ
จำนวนนะท่านที่เห็นจำนวนเนี่ยอาจจะ
ก็คงอาจจะไปบูชานะครับ อ่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อป่ะครับ
บอกว่าเอ๊ะจำนวนอยู่ที่นะที่ระบุไว้
เป็นนะ มาทุกครั้งเลย
ยอดจริงๆไม่ถึงจำนวนที่ระบุไว้
นะครับโอ้โหขอบคุณคุณปูครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในโบรชัวร์นะไม่ปู่ทวดนี่ถือว่าเป็นพระ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่คะ
สวัสดี
นิรันตราย
พี่พี่มาจากจังหวัด
ค่ะ
ส่วนใหญ่หลวงปู่ทวด
อะไรคะ
มาจากสมุทรปราการค่ะ
ทำมาเนี่ยนะทำมาจะเป็นใน
โอ้มากี่ท่านคะ
มาสองท่านค่ะ
ลักษณะของ
มาสองท่านนะคะ
ค่ะ
พุทธคุณทางด้านนิรันตรายซะ
แล้วทราบสื่อมาจากไหน
เอ
มากกว่านะแต่
คะในในการ
่อวสองวแปดค่ะ
ของหลวงพ่อรัตน์เนี่ย
วสองวแปดเลยนะโอ้ยนี่ในแฟนรายการเราเลยนะคะแล้ว
เรียกว่าครอบจักรวาลนะ ครอบจักรวาลเพราะด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ
พี่เอ่อ
เป็นองค์หลวงปู่ทวด
ที่ที่มานี่เพราะว่าเอ่อทราบข่าวจากสื่อที่วสองวแปดนะคะ
นั่งเต็มองค์นะบนฐานบัว นะส่วนด้านหลัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อ
นะด้านหลังก็จะมียัน
ได้มาทำบุญเป็นประจำอยู่แล้วกับหลวงพ่อรัก
ประจำอยู่แล้ว
ห้า
นะคะ
ใช่ค่ะเป็นลูก
ยอดนะซึ่งเป็น
ค่ะ
ศิษย์หลวงพ่อรักอยู่
ยันประจำ
โอ้
แล้ว
ตัวของหลวง
นี่แหละค่ะลูกศิษย์ตัวจริง
ค่ะ
พ่อนะหลวงพ่อจะ
เลยนะคะยังไงก็ต้อง
ค่ะ
ใช้ยันยันนี้ในการ
ขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
นะ
ค่ะ วัน
ค่ะ
เจิมรถ
นี้ก็ได้มาจองเหรียญเสมา
นะรถป้ายแดงที่ท่านเจิมทุกคัน
โอ้เหรียญเสมานะคะนั่นแหละ
ค่ะ
นะ
ค่ะท่านผู้
ค่ะ
ที่มาเนี่ยวันหนึ่งเจิมหลายคันนะ
ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้จองก็รีบเลยนะคะเหรียญมีจำนวนจำกัดนะคะ
ก็จะมีคำว่ารวย
ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่มากนะคะสวัสดี
อยู่ข้างล่างท่านจะเห็นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เทวดา
นี่ก็คือประชาชนพี่น้องนะครับที่เดินทางมาเช่าบูชาเหรียญของหลวงปู่ทวดรุ่นอภิมหาโภคทรัพย์นะครับซึ่งทำการพุทธาภิเษกวันนี้นะครับที่วัดวิปัส
บวงสรวง ปลา
ที่วัดสุทธาวาสวิปัสสนาจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับซึ่งหลายๆท่านเนี่ยได้มีการสั่งจองเอาไว้และรวมถึงผู้ที่มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกก็มีการมาเช่าบริเวณหน้าพิธีงานเลยนะครับเนื่องจากเสร็จแล้วก็มาบูชากันเลยนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศส่วนวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมที่ไหนเราก็จะนำเสนอกันต่อไปครับ
กินได้นะ